สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เอาโอเคครับ วันนี้คลิปวันนี้มีสาระนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำผมทำอย่างไรให้ฟาร์มโกได้ 20K ต่อ map นะครับ ฟังดูอาจจะเวอร์ แต่ผมทำได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีว่าทำอย่างไรให้ได้ 20K โกต่อ map นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้ทั้งที่เป็นผู้ติดตามใหม่และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปที่ผมฟาร์มโกได้ 20K โกต่อ map ให้ดูกันนะครับ มาครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำ map ให้ได้ map ที่มันมี mod เหมือนที่ผมทำนะครับ เน้นบรรทัดบนสุดนะครับ increase number of rare monster นะ แล้วต้องเป็น map นี้เท่านั้นนะ เพราะว่ามีอะไร เดี๋ยวเราดูกันในคลิปนะ ว่าจะมีอะไรทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น แล้วผมจะใส่ scarab ตัวนี้ด้วยนะ แค่ 1 ตัวก็คือมันจะเพิ่มแพ็คมอน rare เพิ่มขึ้นอีก 4 แพ็คด้วยนะครับ ส่วนในรัฐ passive ก็จะประมาณนี้นะ เราจะเน้นที่เอฟเฟกของ map ที่เป็นทางด้านบน แล้วก็จะเน้นที่ node ของ Eater of World นะ เพิ่มจำนวนแพ็คมอน แล้วก็เพิ่มโอกาสออกไอตัวเสาไอเขียวอะไรอย่างนี้ ส่วน Expedition ผมอัพมาตั้งแต่ตอนช่วงแรกที่เริ่มฟาร์มแล้ว ก็สามารถอัพเหมือนผมได้เลย ถ้าสามารถฟาร์มไหวนะ มันก็จะมีจำนวนมอน rare เยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำ map เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ลงไปเคลียร์มอนตามปกตินะ เวลามีอะไรก็กดไป กดตัวปักหมุดสำหรับแร่ทรัพยากรของหลีกนี้ด้วยนะ แล้วทีเนี้ยที่สำคัญเลยก็คือทำไมเราถึงต้องเลือกเป็น Eater of World เพราะว่าไอตัวเสาของไอตัวไอเขียวเนี่ย มันจะมี mod ที่เพิ่ม Increase Quantity Item Found in Area ด้วย ซึ่งไอตรงนี้แหละ มันส่งผลต่อจำนวนโกที่มัน drop ใน map ด้วยนะ โอเค พอเพื่อนๆ เคลียร์มอนข้างนอกหมดแล้วนะ อาจจะไม่หมดก็ได้ ถ้าเจอห้องบอสก่อนเราก็มาเคลียร์ห้องบอสนะ บอสตัวเนี้ยมันมีจุดเด่นคือ ระหว่างที่จะไปเจอมันอ่ะ มันจะร่ายรำมันจะแบบลีลามากโดยการที่แบบเดินทางไปโคตรไกลเลย แล้วไอ้ข้อดีที่มันมีลูกน้องออกมาระหว่างทางที่เราต้องไปเจอมันเนี่ย คือมัน drop gold จำนวนเยอะมากเลยนะ ซึ่งผมเคย test อีกไม่กี่ map ที่ผ่านมาที่ผม test อะจากตรงนี้ไปถึงห้องบอสอะได้มาประมาณ 5,000 โกเลย ซึ่งฟังอาจจะดูเวอร์ เดี๋ยวเรามาดูโกท้ายคลิปตอนที่จบห้องบอสกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็เคลียร์ไปตามปกติ พยายามเคลียร์ลูกน้องให้ได้เยอะที่สุดนะ เพราะมัน drop gold เกือบทุกตัวเลย เยอะมาก ทีเด็ดอยู่ที่ห้องบอสส่วนหนึ่งด้วยแหละ เพราะว่าระหว่างที่เราจะเคลียร์บอสใน phase ต่างๆเนี่ย มันจะมี phase ที่มันหายตัวไปแล้วเรียกลูกน้องเหมือนในคลิปเนี่ยเห็นไหม เราจะ drop gold จากตรงนี้แบบเบิ่ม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 มากเลย แบบเก็บไม่ไหวอะดูดิ โอ้โห อย่างรวยอะ รวยมากๆเลย สุดยอดไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเราจะได้โกเท่าไหร่ตอนจบ เคลียร์มอนทั้งหมด แล้วก็รวมห้องบอส หลังจากที่เราเคลียร์ห้องบอสเสร็จ เราเคลียร์มอนใกล้เสร็จ เราก็มาดูกันว่าโกที่เราได้จากการเคลียร์มอนทั้งหมด แล้วก็ห้องบอสได้เท่าไหร่ เห็นไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ตั้ง 15,000 โกเนี่ย เห็นปะโคตรเยอะเลย นี่แค่ยังไม่รวม Expedition กับ Blight ที่จะให้ดูต่อไปนะ หลังจากที่เราเคลียร์ Expedition เสร็จแล้วนะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้โกเท่าไหร่ เพิ่มจาก 15,000 โก ตัว Expedition จะให้โกเพิ่มขึ้นอีก 3,000 โก โอเค หลังจากที่เราเคลียร์ Blight เสร็จแล้วนะ Blight เนี่ยจริงๆ ตอนแรกผมไม่ได้อัพมานะ แล้วก็มันเป็นของแถมที่ผมเจอตอนที่ test อะไรอย่างนี้ แล้ว มันทำให้เรารู้ว่า ขนาดเราเคลียร์ Blight แบบไม่ได้อัพ passive อะไรอะ่ะ เรายังได้เพิ่มมันอีก 2,000 โกเลย ซึ่งค่อนข้างเยอะมากเลยสำหรับ Blight ที่เราไม่ได้ตั้งใจอัพมา เพราะฉะนั้น อะไรรู้ไหมนักเรียน เพราะฉะนั้นอะไรรู้ไหมนักเรียน ตรงเนี้ยทำให้เราสังเกตได้ว่า ถ้าเราเพิ่มจำนวนมอน rare ให้มันเยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะแล้วก็ใส่ scarab ตัวเมื่อกี้ที่เพิ่มแพ็คมอน rare เข้าไปอ่ะ มันจะทำให้เรา drop gold เยอะขึ้น รวมทั้ง mod ไอตัวจาก Eater of World ที่เพิ่ม Quantity Item Drop by Monster ใน map ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็น trick เล็กน้อยนะที่ผมจะมาแชร์วิธีการหาโกได้จำนวนเยอะๆต่อ map ให้เพื่อนๆกัน ผมคิดว่าทุกคนคงมีปัญหาในเรื่องการหาโกให้มาจ้างลูกจ้างของเราในเมืองได้เยอะๆแน่ๆเลย ผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะ ผมก็เลย คิดหาวิธีว่าจะทำไงให้ได้ต่อ map เยอะดี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอ่ะเคลียร์ map ได้เร็วมากน้อยแค่ไหน ลองไปปรับใช้กันนะว่าเราจะเอาวิธีนี้เทคนิคนี้ที่ผมมาแนะนำอ่ะไปฟาร์มกับอะไรที่เราถนัดที่เราชอบ แล้วก็เราจะได้drop gold แบบเบิ่มๆด้วยนะ โอเค ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ดูกันเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแม่งพอมีสาระปุ๊บ เกร็งเลยตอนพูดไปพอละแค่นี้แหละ เจอกันใน live stream ทุกคน bye.